สวัสดีครับวันนี้จะพามาเดินตลาดสดที่คลองเตยนะครับ บรรยากาศตลาดสดที่คลองเตย มีผู้คนมาใช้บริการเยอะนะครับ มี บรรยากาศเต็มไปด้วยผู้คนนะครับที่มาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะแยะมากมายนะครับที่ตลาดสดคลองเตยนะครับ
နိုင်တော့အပြင်သွားထားတယ် တခါတော့ဝက်တခါတော့ဝက်
มีของขายมากมายนะครับ เป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับตลาดสดคลองเตยนะครับ ช่วงเช้าบรรยากาศจะครึกครื้นนะครับผู้คนมากมายนะครับมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ นะครับ ผู้คนมากมายนะครับที่ตลาดสดคลองเตยนะครับ ของขายก็มากมายนะครับ มีสินค้าทุกอย่างนะครับ เนื้อหมูเนื้อไก่ก็มีหมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อาหารสดอาหารแห้งอาหารทะเลก็มีหมดนะครับ ที่ตลาดสดคลองเตยนะครับ นี่ครับปลาดุกก็มีนะครับ เนื้อหมูเนื้อไก่ก็จะมีเยอะนะครับ เยอะมากๆนะครับ ของขายครับ
เอาหมูสับให้ไหม